สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้นะคะจะขอเวลาทุกคน เก้า นาทีค่ะ เพื่อที่จะมาลดไขมันที่สะสมทางด้านหลังของเรานะคะ back fat แล้วก็ยังปั้น sixpack ด้วยค่ะ มีทั้งหมด สิบ ท่านะคะ ไม่ใช้อุปกรณ์เหมือนเดิมค่ะ มีแต่ท่านอนนะคะ ท่าแรกนำเริ่มที่ท่า crunch กันเลยค่ะ ให้เรานอนหงายค่ะ งอแขนทั้งสองข้างไว้แตะที่ขมับค่ะ ตั้งเข่าขึ้นมาวางเท้าห่างกันประมาณช่วงหัวไหล่นะคะ เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง ยกลำตัวส่วนบนขึ้นลงค่ะ พยายามให้หลังล่างติดกับพื้นไว้นะคะ พัก สิบ วินาทีค่ะ ท่าต่อไป crunch heel touch target ที่กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างค่ะ เราจะยกตัวขึ้นมา crunch ค่ะ แล้วเราจะเอื้อมมือของเราไปแตะข้อเท้านะคะ ซ้ายขวาลงไปแล้วก็ crunch ขึ้นมา แล้วเอื้อมไปแตะซ้ายขวา ทำแบบนี้ไปจนครบเวลาเลยค่ะ ท่าต่อไปซูเปอร์แมนค่ะ ให้เรานอนคว่ำหน้าท้องของเราจะแนบไปกับพื้นตา เราจะมองตรงไปข้างหน้าเหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้าเลยค่ะ สูดลมหายใจเข้าให้เต็มปอดแล้วออกแรงยกแขนขึ้นจากพื้น เหมือนเราจะบินค่ะ แล้วเราก็จะบีบหลังบีบสะบักเอาไว้ค่ะ พัก สิบ วินาที ท่าต่อไป Snow Angels นะคะ เราจะได้ target ไขมันที่หลังกันค่ะ เราจะเอื้อมมือทั้งสองข้างของเรานะคะ ไปโอบรอบหลังของเราไว้ค่ะ เราพอแล้วเราก็จะกลับมานะคะ ชูไว้ด้านหน้าเหมือนเดิมค่ะ ออกแรงบีบหลังบีบสะบักนะคะ ตอนที่เรากวาดไปค่ะ พยายามให้แขนแล้วก็มือของเราอะมาชนกันนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะทุกคน เราจะไปท่าที่ ห้า แล้วนะคะ มาถึงครึ่งทางแล้ว ท่าต่อไป leg raise drop ค่ะ ท่านี้นะคะให้เรานอนราบกับพื้นนะคะ เท้าชิดเลยค่ะ แขนวางไว้ข้างลำตัว หรือว่าจะไว้ประสานที่มือที่ขมับก็ได้ค่ะ ออกแรงนะคะ ยกขาให้ตั้งฉากจากพื้นแล้วค่อยๆวางลงนะคะ วางลงไม่แตะที่แมทนะคะ เราจะได้ฟีลที่กล้ามเนื้อหน้าท้องโดยเฉพาะหน้าท้องทางด้านล่างค่ะ ถัดมา Bicycle Crunch ค่ะ เป็นท่าที่แจชอบมากเลย บิดตัวให้ข้อศอกขวานะคะ แตะกับเข่าซ้าย ในที่ขณะที่บิดตัวเนี่ย ให้เราค้างไว้สักเล็กน้อยนะคะ ทำช้าๆค่ะ แล้วก็เราจะไม่กลั้นหายใจนะคะ บิดเยอะๆเลยค่ะ แตะสลับกันไปมาจนครบเวลาเลยท่านี้จะเบิร์นทั้งหน้าท้องส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างนะคะ แล้วก็ยังได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างด้วยเยี่ยมมากเลยค่ะ เราเหลืออีกแค่สี่ท่าเท่านั้นเองนะคะ ท่าต่อไป back squeeze สลับมานอนคว่ำค่ะ เราจะกวาดนะคะ มือของเราบีบมาที่สะบักค่ะ บีบกันเข้ามาเลยค่ะ ทำเป็นเหมือนรูปตัว L นะคะ ทั้งแขนทั้งสองข้างของเราจะบีบเข้ามาหากันไว้ค่ะ ออกแรงนะคะ ยกตัวขึ้นมาค่ะ พยายามให้ตัวของเรานิ่งนะคะ แล้วก็แขนเราจะขยับแต่ขาของเราจะนิ่งๆไว้ค่ะ ท่าต่อไป swimmer ค่ะทุกคน ให้เรานอนคว่ำเหมือนเดิมนะคะ ออกแรงนะคะ เตะแขนกับขาค่ะ เตะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านี้เหมือนเรากำลังจะว่ายน้ำนะคะ ให้เราพยายามให้ตัวหน้าท้องของเรายังติดแนบอยู่กับเบาะนะคะ แล้วเราก็จะออกแรงจากหลังแล้วก็จากแขนแล้วก็มือค่ะ ในการตีขากับแขนขึ้นลงขึ้นลงค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะทุกคน เหลืออีกสองท่าเท่านั้นเอง ท่าต่อไป Windshield Wipers ค่ะ ท่านี้นะคะเราจะนอนลงมาค่ะ แล้วเราก็จะปัดขาของเราไปทางซ้ายทางขวาเหมือนกับเราปัดน้ำฝนเลยค่ะ เป็นท่าที่ง่ายมากๆเลยค่ะ เราจะกางแขนออกไปทางด้านข้างนะคะ ให้ระนาบกับพื้นเพื่อที่จะเป็นการ balance ตัวค่ะ ชันเข่าขึ้นมาแล้วก็ออกแรงนะคะ บิดขาทั้งสองข้างของเราไปทางซ้าย บิดไปทางขวาเลยค่ะ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมทุกคน เราเหลือท่าสุดท้ายแล้วนะคะ ท่านี้ leg raise hold ค่ะ เราสลับมานอนนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ไหวสามารถงอขาทำเป็น modification แบบแจได้นะคะ นิ่งที่สุดค่ะ แต่ถ้าใครไหวนะคะ เหยียดขาออกมาตรงๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะนิ่งไว้นะคะ ค้างเกร็งไว้ตรงนี้ค่ะ พยายามให้ขาตึง แล้วก็ถ้าขาของเรายิ่งห่างจากลำตัวของเราไปมากเท่าไหร่ หรือว่าใกล้กับพื้นมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งฟีลมากขึ้นเท่านั้นค่ะ สู้ๆนะทุกคน เหลืออีกแค่ไม่กี่วิเอง สิบวิเท่านั้นค่ะ ทุกคนสุดยอดเลยค่ะ เราทำครบแล้วนะคะ รับรองว่าถ้าเกิดใครมีเวลานะคะทำต่ออีก หนึ่งถึงสอง เซตได้ค่ะ ฟิตหุ่นไปจุกๆด้วยกันเลย